วันนี้ต้อนรับเข้าสู่channel pingsquare นะคะ ก็ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ เหนื่อยมากๆ เพราะว่าโรงเรียนปิงเพิ่งเปิดให้ไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์แรกนะคะ ปิงก็เลยงานเยอะมาก แล้วก็โปรเจกต์แล้วก็สอบเยอะมากเลย อาทิตย์ที่แล้วปิงก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปนะคะ เก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ตัวใหม่ที่ปิงได้มา แล้วก็คลิปที่ปิงตั้งใจว่าจะลงอาทิตย์
ไม่มีใครสนใจ
วันนี้ปิงก็จะมาทำเป็น self care night นะคะ อย่างที่บอกว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบสอบเยอะมากเหนื่อยมาก ปิงเลยไม่ค่อยได้มีเวลานอนแล้วก็ไม่ได้มีเวลาพักอะไรขนาดนั้นนะคะ วันนี้ปิงก็เลยจะแบบโอเคปิงจะเอาที่เก็บสะสมมาทั้งอาทิตย์อะมา ใส่ไว้ในคืนเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มดึกแล้ว แล้วเดี๋ยวปิงก็คงจะต้องมีงานที่จะต้องทำแต่ว่า main หลักเราก็จะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็แบบชิลให้มากที่สุดนะคะคืนนี้ อ๋อใช่ ทุกคนสวัสดีวันวาเลนไทน์สวัสดี Happy Valentine Day นะคะ ใครที่มีแฟนก็ขอให้คบกันไปนานๆ แล้วก็ คนที่ยังไม่มีแฟนอย่างปิงก็มาเหงาไปด้วยกันนะคะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just.
ตลอด 15 ปีที่ผ่านมาที่ปิงมีชีวิตอยู่ ปิงก็ไม่เคยมีแฟน แล้วก็จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีแฟนนะคะ ไม่เป็นไร เราไม่มีคนรักก็มารักตัวเองกันนะคะทุกคน นอกจากปิงไม่ได้นอนแล้วปิงก็ไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มจากแบบดูแลห้องดูแลอะไรอย่างงี้ไปก่อน โอ้ย เรื่องมันเถอะ สิ่งที่ปิงขาดไม่ได้ในชีวิตก็คือ ดนตรีค่ะทุกคน ดนตรีก่อนที่จะทำอย่างอื่น และทำทุกอย่างหลังจากนี้เราจะต้องมีเพลงนะคะ ใครอยากรู้ว่าปิงฟังเพลงอะไรไปติดตามได้ที่ Spotify pingsquare เลยนะคะทุกคน ปิงภูมิใจมากถึงปิงจะไม่ได้ใส่เพลงเยอะมาก เพราะว่าเพลงที่ปิงฟังแบบปิงฟังจาก Daily Playlist เอา แต่ว่าตอนนี้ปิงพยายามจะใส่เป็น playlist ของตัวเองมาแล้วนะคะ
ไม่มีใครสนใจ
ตึ๊ดๆ ปิงลืมว่ามันติดลิขสิทธิ์บ๊ายบาย คอมทำงาน iPad ดูพี่สามพิการนะคะทุกคน ก็ชิวๆค่ะ อีกอย่างนึงที่สำคัญมากๆของวัน self care ก็คือ skin care นั่นเองนะคะ วันนี้ปิงก็เลยจะมาแบบเอาแบบ extreme ไปเลย ก็คือที่ผ่านมาปิงก็ทาครีมบ้างไม่ทาบ้างอะไรอย่างงี้ แต่วันนี้จะแบบสุดๆไปเลยนะคะทุกคน ก็คือถ้าไม่ได้นอนก็ให้รู้ว่ารอแมสแห้งอยู่
มาสแมส
มาสแห้งอยู่ yeah สำหรับสครับนะคะ ตอนที่ปิงจะไปอาบน้ำในอีกประมาณ1นาที ปิงก็จะใช้เป็นตัวนี้เขาไม่ได้สปอนแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสครับหน้าของสครับตัวจริงๆมันเป็นซองแต่ว่าปิงแกะแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะคะ ก็เดี๋ยวปิงขึ้นรูปซองไว้ให้นะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้ที่ปิงได้ใช้นะคะ คือผิวมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าที่มันไม่ดีเพราะว่านอนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แปะนะบ๊ายบายเสื้อชุดนอนของปิงนะคะจริงๆมันก็ไม่ใช่ชุดนอนหรอกแต่ว่าปิงเอามาใส่ คือมันต้องแบบมันต้องใส่ตอนนี้แล้วปะกุมภาพันธ์กุมมือฉันได้ปะคือปิงก็ไม่รู้จะพูดกับใครก็พูดกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวปิงจะสครับลิปแล้วก็อาจจะแปะมาส yeah มันก็คือของ Lush ของ Lush กลิ่น bubble gum นะคะ lip scrub ที่ปิงได้ใช้ในวันนี้ Face Mask ที่ปิงจะใช้อันแรกก็คือของมาดามเฮงนะคะ คือมันเป็นหน้าตาแบบประมาณอย่างเงี้ย มันจะเป็นผงๆมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปผสมน้ำแปะเอา แปะ <laughs> ผสมน้ำทาหน้าเอานะคะ นี่แบบนี้ ก็คือกินเพียงในมาส มันก็จะผสมน้ำแล้วก็แปะหน้าเอานะคะ ตัวนี้คือปิงชอบมากเพราะว่าแบบเวลาทาแล้วว่ามันจะหน้าแบบเย็นๆนะทุกคน เย็นๆ ปิงก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ก็เราไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ recommend ค่ะ recommend มันสดชื่นอะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน ตอนนี้หน้าปิ๊งเหมือน เชรค <laughs> แต่มันก็จะลองให้แห้งนะคะ พอมันแห้งอ่ะ มันจะค่อยๆแข็งอ่ะ เหมือนแบบน้ำมันค่อยๆระเหยอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นตอนใกล้ๆแห้งปิ๊งจะพูดไม่ค่อยได้นะคะ ทำอะไรดี <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเชรคนะคะ ปิ๊งจะทำ
เปลี่ยนเรื่องยังไงวะเนี่ย
ก็คือปิ๊งจะมา ทำเล็บ
ไม่
ก็แค่จะมาดูแลเล็บนะคะ เพราะว่าเล็บปิ๊งมันทาเจล แล้วก็ปิ๊งเป็นคนเอาออกเอง มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเรียบนะคะ ก็อาจจะทาเคลือบที่เล็บนิ้ว แล้วก็ เล็บเท้าปิ๊งอะน่าเกลียดมากอะทุกคน คือปิ๊งอะทำเป็นธีมคริสต์มาสใช่ไหม แล้วคือปิ๊งอะแกะแค่นิ้วโป้งเว้ย แล้วแบบนิ้วอื่นก็คือยังมีสีอยู่ ปิ๊งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวปิ๊งจะ เอาเล็บเจลออกนะคะ แล้วก็ทาสีดำ เดี๋ยวไปเจอกันตอนปิ๊ง แปลงร่างกลายเป็นปิ๊งคนเดิมที่ไม่ใช่เชคแล้วแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ปิงก็จะใช้เป็นโทนเนอร์ตัวนี้คือตอนนี้เริ่มง่วงแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า ปิงก็ยังไม่อยากนอน เดี๋ยวกลับไปที่ห้องกัน ทาอะไรดี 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 อันนี้คือยาสิวที่ปิงใช้อยู่นะคะ มันก็คือคินดารินเจล ห้องปิงอะเหมือนสีฟ้าแต่จริงๆมันคือสี ม่วงนะคะ
ไม่มีใครสนใจ
ตัวนี้คือ Return something นะคะ อันนี้ปิงก็เพิ่งใช้ช่วงนี้เหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายมันดีไหมอะ ยังอยู่ในช่วงลองนะคะ มองไม่เห็น ตัวนี้นะจ๊ะ โอ้เขาบอกว่ามันจะช่วยลดรอย ซึ่งปิงเป็นคนที่ชอบบีบสิวมันก็เลย รอยเยอะนะคะ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิตามินซีปิงใช้ของ Ample N นะครับ ตัวนี้ใช้แล้วหน้าขาวขึ้นจริงอะทุกคน ปิงไม่รู้ว่าปิงใช้กับตัวอื่นได้หรือเปล่า แต่ว่ามันหน้าขาวขึ้นจริงๆอะหน้าขาวแบบเกือบลอยแล้ว ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Eucerin มันคือเซรั่มดูโอ anti pigment นะคะตึ๊ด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  แวววาวมาก ต่อไปปิงก็จะไปมาร์กหน้ากัน มาร์กหน้าอีกแล้วอะวันนี้เอาอะไรดี อันนี้แล้วกัน อันนี้ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีค่ะ 7 นาที และระหว่างรอมาสแห้งเนี่ย ก็ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก journal นั่นเอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมโอ้ยเปิดใจเย็นๆครับแม่ ปิงก็ หามาปากไม่เจอทุกคน จะมาร์กตาอย่างเดียวนะคะ เป็นของ Baby Bright นะคะ เขาบอกว่ามันเป็น 5 5 HYA and Peptide Firming Eye Mask มาเหมือนแบบส้มเลยอะ โคตรแน่นหนา เฮ้ย มันเป็นสีทองทองแบบ เฮ้ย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 เจ๋งมากอะเห็นปะ เห็น ฮ่ารู้สึกแบบเป็นคนรวย เหมือนอะไรอะเหมือนคนอียิปต์อะเหมือนแบบ แมลงปีกทองของอียิปต์อะ <laughs> มันเหมือนจริงๆอะ ปิงหามาสของปากไม่เจอปิงก็จะใช้เป็น Laneige Lip Sleeping Mask ตัวนี้ แทนนะจ๊ะ มันดี มันดี ระหว่างนี้นะคะปิงก็จะ มาทำในสิ่งที่คิดว่ามันก็ไม่ควรจะทำเวลาดึกๆ แต่ว่า เราจะมาตัดหน้าม้ากันค่ะ ดูออกไหมว่าตัด ไม่น่า ทำอะไรต่อดี คิดว่าปิงน่าจะไปเล่นเกม แล้วก็ไม่ YouTube ก็ Netflix อะคืนเนี้ย ยาวๆไปจ้ะทุกคน เผื่อไว้เจอกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe วันนี้ปิงกับน้องแมลงเต่าทอง ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
I'm James.